เป็นพ่อหรือเป็นลูก
เอ่อสลับเพศก็ได้นะแล้วแต่ความอยากได้หมด
ได้
อ่ะ
อ่าสามสองอย่างนะ คิว ตำน้ำพริกไปตอนแรกอันนั้นก่อนนะตอนแรกหั่นผักหยิบของใส่ครกก่อนเพิ่มดูคิวให้ดี ตรงนี้ไม่ชัดเลยเนาะ
เชิญค่ะ
ตรงนี้ไม่ชัดว่ะเดี๋ยวพ่อก็จะแก้แก้ไปเรื่อยๆอันสองอันดีแล้วลูกอ่ะ อ้าวเราเล่นพร้อมกันอ้าวอันแรก งงๆหน่อยๆแล้วเสียงมันเกินเกินยังไงวะเนี่ย เอาอีกที เอาทิ้งมันงี้เลยอันที่สามครับ ใส่ใส่ชามอีกชามเลย เคาะ เล่นกับนี่เลยเพราะนี่มันอยู่นี่ละสากกระเบือมอยู่นี่ละ อันที่สามสากกระเบือวางไว้ในถาดนี่นะเล่นอย่างนี้ได้ชัดๆ
เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
อันแรกไป
เริ่มสองปัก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 
สามคู่
สามเอ้ยปุ๊บ
เอ๊ะงงๆ <laughs> ลองเก็บไว้ด้วย เฮ้ยไม่ทิ้งอย่างนั้นดิมันต้องวางวางจะสักเบือมันหนักนะลูกนะ เล่นแล้วเล่นเล่นแล้วทุกอย่างมีชีวิตชีวาหมดลูกมีน้ำหนักในมือมีมีสากในมือมีเผ็ดมีอะไรต่ออะไรหันมาวางให้คนดูเห็นทางด้านนี้เพราะตรงนี้จะมีถาดรวมน่ะเอาสากกระเบือมาวางนะแล้วเหมือนจะงงๆกับมันหน่อยแล้วก็ไปหยิบเล่นอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นพับตรงนั้นต่อเลย
ลองนะเดี๋ยวแรกครับปุ๊บ
ครั้งที่สาม อ่ะอันที่นี่อันแรกใช่ไหม
อันแรกเลย
อันแรกก่อนอันแรกก่อนเอามา
สามเอ้ยปุ๊บ
งงๆแล้วเสียงดังผิดปกติเว้ย มือขยี้หูคนจะรู้ เฮ้ยไม่เอาละ ไม่เอาละวางนี่ดีกว่า ทำอย่างอื่น หันแทบเลย หนู สิ่งเนี้ยสิ่งเนี้ยมันมันมาพร้อมกับโจทย์สอนอาสิ่งเลยนะพออันที่สามเนี่ยพออันละอันอันที่สองมาปึ้ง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 ปั๊บมองนี่เพิ่มมานี่นะวางนี่งงแล้วเล่นอย่างอื่นพออันแรกมา มันต้องมางี้เลยมันมัน สื่อเข้าหูพับเข้าตาคนดู เข้า กิริยาเลยมันต้องมาเร็วขนาดนั้นเลยเพราะเพราะถ้าช้าพับมุกตรงนี้หายเลยมุกตรงนี้ศูนย์เลย
เดี๋ยวแรกครับมาเอ้ยปั๊บ
เออนี่ได้สอนถึงจังหวะการเล่นด้วย <laughs> ทำยังไงดีหนูต้องดูเขาดีกว่า
โอเคครับ
อันที่สองอันแรก
อันแรกแรกหนึ่งสองปั๊บ
อันแรก หนูมองเนี่ยเขาจะทุบแล้วเอาเลย วาง ทำเอา ละ ไม่แผลบแผลบเล่นเล่นนี่ก่อนลูก
เชิญค่ะ
เออถูกต้อง
อ๋อสนใจสากก่อน
เพราะเพราะตัวมันเนี่ยตัวปัญหาตัวสากกระเบือมันเสียงมันมาได้ยังไงตอนแรกเพราะนั้นพอมันป้องมามันมานี่แล้วถึงไปโน่นอ๋อมีคนมาเคาะประตูนั่นเองความรู้สึกข้างในนะ
เห็นหน้าก่อนแล้วค่อย
เออ
ดูดูสากก่อนเหรอ
อ่า หนึ่งสองสาม
เอ๊ะชักงงๆเว้ยเสียงกล้องแล้วเกินวันนี้ โอ้ไม่ไหววางดีกว่า ทำอย่างอื่น วาย ไม่มาสักเบือเลยหนูมองเลยปึ้ง ฮะ แล้วมาตืดไปโน่น
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ที่พ่ออีทตีความมันลูกว่าจริงๆแล้วเราจะต้องสมาธิถูกที่ตลอด อันเนี้ยอ่าชื่ออะไรนะครับ
จี้
จี้จี้กำลังสมาธิผิดกี้กำลังสมาธิผิดที่ว่าโอ๊ยเดี๋ยวคิวจะต้องไปถึงตรงนั้นได้อย่างไรแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราตำน้ำพริกอยู่แล้วมันเป็นเสียงตำน้ำพริกที่ไม่เหมือนทุกวันเว้ยเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้มันจะต้องมี ลักษณะพิเศษอะไรบางอย่างนั่นคือเชื่อเรื่อง
ผีครับ
ผี
ผี
ใส่เข้าไปด้วยมันจะได้มีเหตุผลขึ้น
จะช่วยได้ เฮ้ย ลองวางดูแม่งแม่งคงไม่เกิดขึ้น
เออวางสิวะ เฮ้ยมันมีอีกนี่วะวับ
แม่งดังปุ๊บ แล้วมีสติได้แล้วมันไม่ใช่แล้วถึงอ๋อใช่ไหมแต่หนูมันไปรวบทั้งหมดเพื่อให้ไปสู่ผลเลยใช่ปะ
อ๋อ
หนูต้องเก็บไอ้ยิ่งใหญ่นั่นใช่สุดที่วางสักกระเบือไปแล้วเสียงยังมาให้เสร็จหมดซะก่อนนะลูกนะว่าทำไมมันถึงยังมาแล้วถึง อ๋อมีเงามาทาบอยู่ตรงกระจกหน้ามีคนมานั่นเอง มันถ้าบึ๊กไปมันไม่ได้นะอีกทีสิอ้าว ทุกคนมองไปด้วย ความคิด ปึ้ง ฮะ ไม่ไหวแล้วเว้ยเสียงกล้องเหลือเกินวาง ทำอย่างอื่น ป๊อก หายใจโล่งออกซะก่อนโอ้ย
เชิญค่ะ
โอ้ ย โอ้ย เนื้อตัวเล่นได้หมดเลยไป ป๊ง อันนี้เห็นนี่ ตึงฐานะตอนนี้เล่นเล่นหลอกคนดูหน่อยตึงตึงตึง ในใจคือ อยู่ทำไม
ลูก
ยิ้มตามไม่ได้ อันนี้ปึ้งสบายสบายจึงก่อน
ไหว้สิ เอา
ครับ
ไหว้เขาสิลูก
ไม่มีเขาพอเขาแล้วคำว่าพ่อมันบางเลย
อ๋อ
ไหว้สักทีลูก
ไหว้ไหว้สิลูกไหว้สิลูก
พอเขาเนี่ยทำให้มาเล่นพ่ออีกแล้วมันไปดูดพ่อให้บาง ไหว้คุณลูก
อื ม เปา
ครับ
ไหว้สิลูก
ตรงนี้นะ ตรงนี้ยังยัง ยังช่วยช่วยเรื่องราวกับช่วยผู้กำกับไม่พอ จริงๆต้องช่วยเลยว่าเอาไว้ในใจเลยว่า ไหว้ที่ลูกเนี่ยเติมคำว่าพ่อแต่ไม่เอาพ่อออกมาได้ไหม ไหว้พ่อสิลูกนะเปาไหว้สิลูก ต้องคิดไว้มีพ่อแล้วร่างจะออกมาพ่อหลอกคนดูเหมือนกันอ่า เปา
เปา
ไหว้ลูก
ครับ
ไหว้สิลูก
เออนี่ดีไว้ไม่รู้เรื่องดี
เรียกพ่อสิลูก
เราเราลงในบ้านตัวเลยมั้ยตัวตัวนี้มันเท่ากันหมดละตัวนี้มันเรียกพ่อสิลูกหันไปทำจะเก็บจะเก็บอะไรนั่นใช่ไหมลูก จะเก็บของจะเก็บครกอะไรใช่ไหมเนี่ยอืม
เรียกพ่อสิลูก
เรียกเรียกพ่อสิลูก
เรียกพ่อสิลูก
งงแล้ว
เอาก็บอกให้ไปเรียกพ่อ
ไม่มีไป
อ๋อ
ก็บอกให้เรียกพ่อ
ขึ้นไงละเรียกกี่รอบเนี่ย
ถ้าไปเรียกพ่อไปข้างหลังนะใช่ไหม คนดูจะเข้าคุณตรงนี้ต้องต้องต้องเอาคำนี้ไว้ให้ได้ว่า ก็เรียกพ่อสิลูกต้องใช้คำอย่าคำคำว่าไปคำว่าไปเนี่ยมีคำเดียวเนี่ยกลายเป็นต้องเดินมาจากนัดที่นี่เพื่อไปเรียกพ่อที่ข้ามข้ามมุกหมดเลย ต้องหลุดไม่ได้เลยตรงนี้
คืออันเนี้ยขยายความที่พ่ออีทไว้ตอนแรกว่า บทที่ผู้กำกับแต่อันนี้ผู้กำกับต้องละเอียดด้วยบทที่ผู้กำกับได้ได้ได้คัดสรรแล้วคือมีคนเขียนบทแล้วผู้กำกับได้ได้ทำให้มันพอดีแล้วว่าจะเล่าอย่างนี้เนี่ยนักแสดงจะต้องทำกันบ้านก่อนว่า โดยเฉพาะเรื่องตลกถ้ามันมันมากไปหรือน้อยไปแม้เพียงหนึ่งจังหวะ มันจะทำลายทั้งหมดแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปตั้งสติอยู่ที่การจะต้องพูดให้มันเป๊ะ
ทำลายทั้งหมดเลย
ใช่ไหมแต่นั่นนี่คือการเราทำกันบ้านกับบทที่มันอยู่ในปากแล้วจนมันไม่ผิดพลาดแล้วจึงใช้ความความสดรับส่งตรงนี้ นะครับ
เอาไหว้ใหม่ไหม
กระซิบ อ่าผิดจะผิดอีกแล้วนะเรารู้ได้ยังไงว่าเขาจะกระซิบ
เขามาใหม่ตั้งแต่แรกเลย
รู้ก่อน รู้ก่อน
ไปเอียงหาเขาเนี่ยรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย
ปุ๊บแอป
มันแก้ไขได้ต้องไม่รู้เขาเอียงเข้ามาหาเราอย่างเดียว
อ่าเปิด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 
เอามาใหม่
เปิดเปิดเปิดอ่าขอใหม่ค่ะ
ไอ้ที่รอเรียกพ่อให้อันนานแล้ว เคยมีคนเห็นเปล่าวะ น่า งง ตุ๊ด ตุ๊ด โลอก
เชิญค่ะ
ตริง นี่ตริงนี่ของเธอแล้วนี่นี่ตริง ตริง ตู ตีดิง แตง
เอา
ครับ
ไหว้สิลูก
ได้รับเร็วไป เห็นเห็นแล้วก่อนเกือบครึ่งเลยไหว้สิลูก
ไอเด็กนี่อยู่ทำไมวะใช่ไหมเออ
เออ อ้าวส่งสั่งไหว้ทีลูกพ่อแก้ตัวโน้นเออ
เปา
ครับ
ไหว้สิลูก เปา
ครับ
เรียกพ่อสิลูก
เสียงมันเท่ากันเนาะ ตอนนี้เสียงเท่ากันแล้วมันจะมันจะละครมันจะนิ่งอยู่เนี้ย เปา ไหว้ซะสิลูก
เปาไหว้ซะสิลูก
ไหว้ปึ๊บ
ครับ
เออเรียกพ่อสิลูก
เรียกพ่อสิลูก
อ่านะเสียงมันมันมันสามารถเคลื่อนตัวได้ไหมไม่มันเหมือนซ้ำเรียกพ่อสิลูก
เรียกพ่อสิลูก
มันแค่นั้นเก็บของละ ปึ๊บไอ้นี้ตอนนี้เขาเล่นงงเลยเดียว ชิบหาย ตายแล้ว นี่พ่อตรงเนี้ย ไอ้นนท์ อันนี้ไม่ไม่ได้รับคำตอบอะไรเลยถึงเร่งเอา เร่งเอา
เอา
เรียกพ่อสิลูก
เรียกพ่อสิ
เฮ้ย ยังงงอยู่อีก แน่ เอาใหญ่ได้แน่ เรียกพ่อ
เรียกพ่อสิลูก
ลองร้องไห้มาก่อนเสียใจแล้วก่อน โทรมๆอยู่แล้วพ่อฉัน
พ่อ
ในใจคิดว่าไม่ใช่ข้างหลังเหรอในใจคิดพ่อ
พ่อ
เออ
อ้าว
ต่อว่าเลย
เรียกอย่างนี้พ่อแกจะได้ยินไหมเนี่ยไปเรียกพ่อแขกมาแล้วเนี่ย
โอเคเอาไว้